ไอ้คือว่า
เฮ้อผู้ใดมาบาดนี่จานจานใหญ่ผู้ใดมาในจานใหญ่ สวัสดีครับผมรายงานตัวนะครับ ซื้อจะไหนนะครับผม
ดิฉันนสป
ครับ ครับ
ตป
อ้าวตัวย่อแปลว่าจะไหนครับ
ตาปลา
ว้าย <laughs> ยายปวงตีนเปิ้มบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนแต่นั่น
ตีนเฟิร์มแบบนี้ ขึ้นหอดคิดเสียง
จ้าเมื่อนี้เขามาเล่นน้ำอีแม่กับอีพอเอาไปสูบหน้องป่าเลยได้ป่ามาต้อนเพิ่น
ไปสูบแส
สูบอยู่บ้านต้น สูบหมู่บ้านเออ
บ้านต้นพะยืนน่ะ เอา
ผมไปสูบหมู่บ้านนี่นี่เอาป่า
อยู่ใกล้บ้านยายปวงคือบ่เอิญเนี่ย
เว้ยกับบ่ว่าจังไดเนาะบ่ฮู้จักบ่มีเฟซมีเฟือกันเนาะเบอร์เบอร์กันกับบ่มีเอาไว้ให้ในแม่มือหลังแม่พักกันไปอัน
เอาเอาไว้เนี่ย
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำทำมาจดเอาเนี่ย
เออหามา <laughs> จดเบอร์หรือจดหยังเด้อเนี่ย
เฮ้ย จดเบอร์
นี่เอาเอาเบอร์กับเบอร์เอาเบอร์ไว้ก่อน
เอาเบอร์ดีกว่ามัน
จ้าจ้า
เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยเล่นเฟซ
อืม
มีเวลา
ว่าไปอีกละ ปุ้ยจักเดือนละหั่นจักเดือนละหัน
อุ้มทอง อุ้มทองจักเดือนละผู้ผัวพ่อผู้บอก
อุ้มเดือน โอ้ ย
แต่กินน้องเด้อ
วาย พอปันน้องหัวบัดนี่ อีแม่ปีเราทอดอันเราเราอบหนูให้ข่อยไหม
เอากับน้องต้น
มาที่มาที่มา
เรามาซิมเบิ่งดูว่าสันว่าแต่ว่าสิให้พี่น้องถ้าขอนแก่นเมื่อกินละว่า
หนูอีหยังก็เป็นขอรอแค่แหล่ว่ามันเขียดโม่
เนี่ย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  แม่แม่แม่
กรอบดีขนาด
ไดโนเสาร์จะว่าคือบ่เจ้ากล้ากินบ่เนี่ย
ลองเบิ่ง
พี่น้องครับจัด จัดร้อยสิลองเบิ่งพี่น้องครับ อีปะโต้งแม่ปีว่าอันหนูซิ่งว่าสันยายลองมึงดูเฮา
อืมบ่กล้ากิน
เคยกินวะ
โอ้ยกินเบิ่งแต่ตัวใหญ่ยังกิน
เอาตัวใหญ่เนาะแม่
อืม
โอ้ยี่ว่าว่าความก็เคยกินความก็กิน
อืม
บอบอ
นัวนัวนัว
สุดยอดสุดยอด
อืมสุดยอดตัวละนัวนัวนัว
นัวหรือเข้ม
ลูกมันจะได้ซื้อไหมวะบ่
บ่
อืมแน่นอนแน่นอนแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เกามีอยู่
โอ้ยเอาเกาหักหลายเพิ่นสิว่าเฮา
อืมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เพิ่นสิว่าเฮา
มาเบิ่ง
อืม
ของหายากครับของหายาก
เต้เอาจวดจวดจวดไปไปหาเล่นน้ำยายจันจันเชิญเท่า ครับพี่น้องครับบัดนี้ เอาจวดจวดจวดหนูหนูหนู
ของหายาก
สวัสดีอีกมือหนึงครับพี่น้องครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนครับเมื่อนี้ร้อยพาเราะชาแนลพี่น้องครับมาบ้าน อีพ่อโต้งอีแม่ปี มาหยังวะตีเอาป่ามาฝากเพื่อนเมื่อวานไปเหมาสา นะครับ ไปเหมาสาได้ปลาคอได้ปลาดุกมาฝากอีแม่ นะครับเหมาสาแปดสิบโอ้แปดร้อยบาท คนน้อยอยู่งานบ่นั่น เออ โอ้ได้ปลาได้ปลาคนน้อย ใส่ได้อีแม่ก็อีพ่ออยู่งานบ่น้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคนน้อย
ว่าตัวแล้วครับ
โอ้ยว่าจะมาฮอดเดี๋ยวนี้ละ
โอ้
ว่าสิมาส่วน ว่าสิมาส่วนไปสู่ป่าเมื่อวานนี่เขาจะบดสูบบกก่อนกันเลยโอ้ยสน้อกว่า
ไม่ได้ยัง โอ ไอ้ปลาว่าตัว
แฟนคลับ เอฟ ซี ถามหาอยู่ก็บ่เอาคนน้อยมา ลุยป่าน้ำเนี่ยเขาจะว่า
โอ้ยบ่ฮู้ว่ามันไปสู่ปลาเนาะ
เว้ยคนหลายคืออย่างในมวลกุ๊บที่อยู่ปันกันได้ผู้ละสำไรผู้นี่
เออได้หลายบ่ครับได้หลายบ่
เหมาสาแปดร้อยบาทเนาะ
ได้หลายบ่ครับ
ได้ก็สิประมาณสี่สิบโลนี่ละป่าเมื่อวานนี่
ปาด
เนี่ยมาฝากอันอีพ่ออีเมียนี่เอาไปเล่าก่อนแล้วมันสิตันตายก่อน ไป้าป้า เอามาอย่างคือคนหลายแต่ทางหน้าจาน เอาพี่น้องคือหลายเถี่ยทั้งนั้น สวัสดีครับ ป้าพี่น้องมาแต่ใส่น้องคือหลายแต่น้องทั้งนี้อีพ่ออีพ่อกับอีแม่อยู่ใส่ล่ะ โอ้ยอยู่ในครัวบนตัวนั้น สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องสวัสดีครับผมมาแต่ใส่น้องนี่น้อ
มาจากขอนแก่นจ้ะ
เอามาแต่ทางเดียวกันกับจันร้อยตัวนี้ ครับผมอีพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
โอ้สบายดีอยู่ดีไม่แห้ง
โอ้มันสูบอยู่ดีนี่ที่เบิ้งสูบปลาปลาโทปลาโท
นี่นี่นี่เนี่ยเอามาฝากอีแม่ปีแล้วว่ะ
นี่แล้วที่กินแรง
ต้มปลาคอใหญ่
แมนแมนต้มปลาคอนี่กับปลาดุก
กับปลาดุก ครับพ่อไปจะไหนซุมื้อเนี่ย
เอา
เลี้ยงงัวอย่างเดียว
เลี้ยงงัวครับอยู่น้ำสวนนี่ละ
โอ้ย
ตัวนี้ก็มีลงสีไม้ซะแล้วก็
เห็นแล้วเว้ยนะผมเห็นแล้วเจ้าบ่อยู่
อันนั้นได้เลย
อันไหน
บักลูกหินติดตัวที่แก่บางไดมา
โอ้ของผมเคยมีอยู่ในเครื่องหนึ่งแต่ว่ามัน เครื่องขัดมันขาดหรือมันห่างอหย่างนี่ล่ะ
จังหวะนี่ว่าที่แก่เบิ้ง
อยู่น้ำบักเชฟไม่หลานผมบุญ
แล้วว่าขันขันแก่เบิ้งนี่มันสิเป็นยังไงกันนี่
อืมห่วยมันแม่นบ่พออยู่ในประกันเขาอยู่เด้
ที่
มันอยู่ในประกันเขาต้องเอื้อนเขามาเบิ่งให้เขาเด้
แต่ว่าที่ได้แก้ไปแล้วเบิ่งส่งกันว่า
อยู่ในประกันเขาต้องเอื้อนเขามาครับเขาสิมีศูนย์บริการอยู่ซุ่มเนี่ย
แม่น
เขาต้องโทรบอกเขาว่ามาเบิ่งให้แน่เครื่องมันสีบ่ได้จังซี่ อย่าไปแกะมันเด้เขาแกะเขาสิว่าเขาเด้
ที่
ครับพ่อ
แต่ว่านี่ที่แก้แก้นี่ออกมาเลย
เขาต้องโทรโทรบอกเขาก่อนโทรให้เขามาเบิ่งให้เขานะพ่อ
โอ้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 
กินข้าวเที่ยงเขาง่ายไปเดี๋ยวนี้
เขาเที่ยงมาท่านได้กินแล้วกินกินว่างหัน
โอ้ ครับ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 
อันนี้ก็กินนะครับ
ใส่ละอีแม่อยู่บนว่ารับแขกอยู่บ่อีแม่
แม่น
เดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน
ไปครับครับ
<laughs> เอาปลาแม่อีแม่ก่อนสั่น อย่ามันตายก่อนคุณแม่คุณแม่ปี สวัสดีครับคุณแม่ เอาเอามาตอนได้บ่หลายดอกได้ปั่นกันพวกแล้วก็สิหาโลนี่ละ
โอ้ยดี
ปลาดุกหน่อยบ่ทันได้หักเงียงเลยจับตัวเทียบเด้อ
เอาปลาคอมัน
เฮ็ดหยังเนี่ย
เผาปลาคอได้เนี่ย
เอาเอาปลามาตอนยังมีเผาปลาลัดอยู่อยู่ทั้งนี้
เอาว่าสิเผา ปลาลัดที่นี่
โอ้ปลาโถเอามาแต่ใส่ปลานี่
สาเฮาเด้
ตี
เบิ่ง
ปลาอยู่สางเฮาเนี่ย ผู้ใด
ลงใส่ดังวันแหกินตัว
เอาตี อีพ่อไปหามาตี
ใส่มาเบิ่งหั่น
อืมปลาอยู่สาเฮานี่เนาะสาประจำเฮานี่
อ่าบ้านนั้นลูกมาจากขอนแก่นเดี๋ยว้
ฮะ โอ โอ้
แม่เพ่นไหม แม่เพ่น
เออเออ
ได้สิเฮ็ดให้เล่า
ครับ
นั่นล่ะเฮาก็กินข้าวนำกัน
จ้าจ้าพอดีบัน
กินข้าวแลงนำกันเนาะ
พอดีคุณพี่เพิ่นมาจากขอนแก่นมาเยี่ยมยามอีแม่พอดีว่าซั่นอีแม่ก็เลยเอาเอาปลาไปถาเพิ่นว่าซั่นเถอะ
อ่าแม่น แม่น
อืมเพิ่นอยู่ขอนแก่นคือกัน
แม่น แล้ว
แล้วจังไหน
สิอบหนู
เอาปลา ขังไว้ซะก่อนปลาเนี่ยเขาจะมันตายเนี่ย
เดี๋ยวอีพ่อเอาไปขัง
เนี่ยยากอีพ่ออีกแล้วบัดนี้
ยากตัว
ปลาคอกับปลาดุก พอได้ต้มพอได้ป่นสนอกว่า นี่ยังก่อนหนูยังก่อน
แม่สิ อบหนู
ปลาหนูแห้งเนี่ย
หนูแหง
ไว้มาสร้างว่าแต่ก็เห็นแต่สิ้นแห้งบัดเนี่ย
โอ้ด่าหนูแหง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว แม่นหนู <laughs> พี่น้องครับ แม่นหนูแล้วมันขี้เกียจเนี่ย <laughs> หนูหน้าเนี่ยบ่เดี๋ยวนี้แม่
หนูหนูหน นูหน้า
โอ้ยจะได้สิกล้ากินน้ำบัดเนี่ย
ซิ่ง โอ้ถ้าเบิ่งแม่ล่ะ
โอ้สุดยอดเด้
ติว่ามันขี้เกียจน้อยเว้ย
อาเจ้า
หูหูหูยังยังแพ้
โอ
หมูใหญ่นี่แท้
้ หนูคั่วว่าสันดอกแม่
แม่นหนูซิ่ง
โอ้ยหนูซิ่งน้อยหนูซิ่งตาสวดเนี่ย
ตากแดดบัดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้ออีแม่ปีกับอีพ่อโต้งเฮ็ดหนังสู้จานร้อยบาทเนี่ย
บัดนี้สิอบ
สิอบหนูซิ่งเนี่ย เออเอาเอาเอาสิลองซิมน้ำอยู่ดอกแม่ผมบ่ฮีดอก อีแม่เราสิอบหนูซิ่งน้อยว่าซั่นว่า
จักใส่
แต่จักใส่จังได
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พุ่นหอยอยู่พุ่น
ว่าเป็นตีอันว่าเป็นเขียดอีโม่น้อย เบิ่งจังนึงก็คือไดโนเสาร์น้อยนี่เว้ยเบิ่งที่ละพี่น้องเนี่ย เว้ยจะว่าเฮ็ดจังไดดอกเว้ยพูดน่ะ อ้าวหนูน้อย <laughs> แม่นบ่พ่อ มันแม่นอยู่ติ
แม่นแม่นทำคู่เหล็กมั้ง
ติ
คู่เหล็ก
ว่าผมบ่เคยกินจักเทื่อได้พ่อเว้าซื่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
คันหนูน้อยจังซี่บ้านผมบ่ค่อยกินคันเอาคือเอาตัวใหญ่โลดนะพ่อ โอ้อันนี้คือหนูซิง เขาจะว่าหนูซิงตาสวดอันนี้นี่จะแม่นหนูใหญ่ตัวเนี่ย
แม่นแม่น
นี่สิใหญ่แน่ตัวนี้เนาะมันแห้งนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าในตี้นี่หนูน้อยเนี่ยไดโนเสาร์ <laughs> อีพ่อสิอบติ
นี่ละนี่ละมันแจ่ม
นี่อบหนูซิงสู่ลูกกินบัดนี้แม่นแนวบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาลองชิม
ว่าสิแวะไปเล่นน้ำจานเฉิมน้ำเฉินได้จานเฉินว่าอันเอาปลาคอมาต้ม
เอามันมีสองสั่นแม่นี่แม่
เออเอาออกกันจันหนึ่ง
อืม
จานเฉินว่าเอาปลาคอมาต้มปนจักตัวได้เด้อผมเลยใส่ถุงไว้ให้เราตัวหนึงอยู่
เออ
ครับโทรหาจานเฉินแล้วเพิ่นสิไปให้นางเอกเหมียวรักนาต้มปน กินกับลูกเพิ่น
ไปเบิ่งกันพุ่นไป
อื
เนี่ยอ้าว
ม
เดี๋ยวจัด
นั่นอีแม่จัดการระบาดนี่ อีหยังก็แม่อีหยังก็หนูซิ่งตาสวดว่าติ
เขาเอิ้นนี่นางเนาะ
ทอดหนูซิ่ง ทอดเอาสิบ่ไข่กว่าติแม่หรืออบบ่
อบ
เอาอบก็อบซะนะ
ผู้ผู้ว่ามักน้ำมันทอดก็ได้เดี๋ยวแม่สิทอดก็
อ๋อ บ่บ่ทอดเอาแม่เอาอบแล้วล่ะ คันแม่ว่าอบมันแซ่บก็อบไปเลย
ผู้มักน้ำมัน
ความว่ามันเขียดโม่วะ
อยู่นี่ละที่ตานี่ละ มันติดเบ็ด
อืม เอาละพี่น้องครับมาเบิ่งทอดโอ้มาเบิ่งอันอบหนูซิ่งอีแม่ปีพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ยคักหลาย เอาเอาอบอบอบสนับเสนอ
อบอบเดี๋ยวมันสุกเบิ่งไหม
ครับแม่เห็นลูกมาภูมิใจเสนอหนูซิ่งพะนะว่า <laughs> พ่อจะตวงกำลังเฝ้าป่าทั้งนี้ จะไปใส่ด่างติพ่อ
อันนี้ปลาด่างอันนี้ปลาถือเบ็ดเงี้ยญี่ปุ่นใส่ไปหลังหนึ่งติดหน้าเลย
ใส่อยู่ใส่
ในสางเขานี่เรา
อยู่น้องเฮาเนี่ยมีปลาข้อใหญ่ปานนี้ติ
บัวไอ้มันปล่อยไปแต่ว่าจะกี่เนาะ
อ๋อเบิ่งดูพี่น้องครับนี่นี่เบิ่งแต่หางกับหัวตัวนี้ เมื่อวานผมไปสูบหนองแต่ว่าผมสิมาถามอีพ่อว่ามีหม่องใดฮะ
มันถูกแล้ววะ
มีหม่องใดเฮาเหมาหนองสูบบ่ซั่นเด้ มีบ่บ่เป็นตะคือบ่
มีมี
มีอยู่บ่
มี
ที่แรกว่าสิออกไปหาพี่ยงยุทธ ว่าสิออกไปหาพี่ยงยุทธไปหาพ่อใหญ่สมหวังว่าสิไปถามเพิ่นว่า มีหนองให้เหมาบ่ซั่นเด้
แย่ๆไปต่อหาไปเนี่ยสมหวัง
เป็นจังไดบ่มีหนองติแม่
มันใส่โควิด
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก <laughs> เพิ่นยังบ่อยากออกจากห้องอยู่นั่นพ่อใหญ่หวัง <laughs> เว้าน้องหัวมวนกันพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าสิพาอีพ่อไปสู่ป่าซะพร้อมเมาหนองซะเด้ พ่อใหญ่สมหวังเราบ่เป็นหยังดอกเราว่าอยากกินซอยจูอยู่สิพาใหญ่เป็นตาย่านไปซอยจูกับเราอยู่เนี่ย
แม่ก็อยากช่วยช่วย
นั่น
พาไปเบิ้งอันอ้วนที่ไปเบิ้งน้องนี่ใกล้ๆนี่
มีอยู่แม่นบ่พ่อ
ของไอ้ สาวน้อยนี่ละ
อืมทีมงานเฮานี่ล่ะของทีมงานเฮานี่เนาะ
ของพี่น้องสาวน้อยนี่ละ แม่น
ครับครับพ่อครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน
แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ทงมันอยู่กลางทงมันนะ
อืม
เสียงเฮาอีแตกเฮาก็มีใส่พญานาคไปเลย
ครับพ่อครับครับเอาจังว่ากัน
จังว่ากันเดี๋ยวไปถามมึงก่อนตอนน้องถึงขายให้ทราบ
จังว่ากัน ครับครับ ครับผม
ปีกายก็เจ้าสูบได้หลายอยู่
อ่า เอ้ามาแล้วเว้ยตกแตกตกแตกมาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเลยน้ำจันเฉินจังหน่อย จันเฉินนัดว่าอันเขาว่า
กินก๋วยเตี๋ยวดิ
มาเลยเออกินตำบักหุ่ง
กินก๋วยเตี๋ยวดิ
มาเลยน้ำแนวจันเฉินว่าเนี่ยเอาปลาคอไปให้เราตัวนึงอยู่เนี่ยปลาคอสะ
เอาแม่ว่าสิฝากซ่องแม่สิเฮ็ดซ่องอยู่
เพิ่นเบิ่งคลิปจะได้เพิ่นก็เลยอยาก
โอ้ยฝากไว้หลายคนมากก่อนเนี่ย
ต้องขวด
อีหยังก่อนไม่ใช่ปีเสียช่องวะที่
ต้องขวด
เฮ็ดรถแม่เฮ็ดรถ สนับสนุนเต็มที่
คือว่าคือว่า
คือแม่คือคือ
ย่ำลูกๆบ่อยู่แม่ก็คิดฮอดเนาะ
แม่ลูกก็สิได้เบิ่งเฮือนตัวโอ้ช่องอีแม่ปีก็มีพอได้ว่าแน่เนาะแม่เนาะ
แม่นเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
ตามมาเบิ่งทั้งพี่ก่อนพี่น้องเข้ามามาเอาใหญ่มามาพี่ มากิน
ใจอย่าง
กินหยังเนาะพี่น้องเขาทั้งนี้เนาะ
จ้าขนมจีนจ้า
บ่ทันได้อวยมาถามพี่น้องเลยข้าแต่ยากนะเมื่อกี้พอกับอีเมียนะครับพี่เพนพี่เพนมาจากอ่าขอนแก่นเนาะ วันนี้มากิน
จากขอนแก่น
โอ้ขนมจีนทำมาเองบ่พี่เนี่ย
อันแม่เราเฮ็ดจ้าแม่เราเฮ็ดไปทาน
เอาอีเมียเฮ็ดติเอาไงเอาบ่
ฮะกินแล้วกินแล้ว
ขอย่านขออิ่มก่อนขอสินัด
กินแล้วผมกินแล้ว
ขอนัดจานเชิญไว้ก่อน
ผมกินแล้วเมื่อเช้าแล้วลูกกิน
เต้ อืมขนมจีนอีแม่ปีเฮ็ดไปถ่าไปซะมา
ปีเฮ็ดขนมจีนแซ่บ
กินเลยกิน
พี่น้องคนมายามนะครับมามากินป่าน้ำเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ
ครับครับครับ
ถ้าเบิ้งเอียงก่อนถ้าเบิ้งอันทอดหนูซิ่งอีแม่
อันถอดหนูอันอันนี้อันนู้นแก้ว
อบ อบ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 
อบนูซิง
อบหนูซิ่งตาสวด
โอ้ยมันหายากเลย
หายากอยู่ติ
หมูปลา
โอ้ได้ไปอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยไป
กินกันบ่ได้เด้อซุปหนูซิ่งน้ำกันนะ
โอ้ยกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วติ โอ้ยเนาะ พี่น้องเพิ่นมายาม นะครับอีแม่เฮ็ดข้าวปุ้นไปทาว่าสำหรับน้ำยา
ยาไข่จ้า
น้ำยาขาไก่ด้วย
น้ำยาขาไก่
อยากกินตีนไก่เพียงของบอกไฟตัวเนี่ย แน่นอนแน่นอน แซ่บป่ะครับ
เขิน
<laughs> ผู้สาวเขินพี่น้องเอ้ย
สาวเขิน
ผู้สาวเขินกินขาไก่บ่ได้
จากอายแค่แล้วเด้อ
จ้าจ้าจ้า เอาเดี๋ยวถ้าเผาปลาอีพอกับทอดหนูโอ้อันอบหนูโอ้ยปากนี่ก็ได้มีแต่ทอดอย่างเดียว ถ้าเผาปลาอีพออบหนูอีเมีย มาจวดจาดกันนะครับมันนี้ออกมาเยี่ยมมายามเอาปลามาฝากมาต้อน นะครับอาจสิบ่หลายแต่ว่ากะเอาไว้พอได้ปน
โอ้ ยว่าหลายกับน้ำใจ
พอได้ปนนะแม่เนาะ
แม่
อืมเอาเอาเจ้าหน่อยแต่งผ้าเขามาจังว่า จังว่ากันสิฝากช่องจังไหนก็จังบอกได้แม่เด้อ
มายามได้มีแต่แนวติดมือมาฝากแม่ไอ้จานก็ได้
เอา มันต้องมีมาตัวเมีย
อ่าเยี่ยมแม่นดีให้
ของมันของมันต้องมีว่าซั่น <laughs> ครับผม
ลูกเต้าก็จะแม่น มันจะเอาอันจุ่มมันใส่ผักลูก
แม่จะเอาไหน
เอาใส่ผักอันแม่ถุงอย่าง
พักอันสิเอากระปุนมากินน้ำตี
เอาอันขอบคุณแม่มานะ
โอ้เอาเอาเอาแม่เอาเอาห่อเอาห่อเอา
อร่อย
ผมนี่สิเขาไปหาจานเฉินนัดกันไว้อยู่เนี่ย
แซ่บๆจ้ะมา
เสียเอาปลาไปฝากจานเฉินน้ำ โตนึงบ่ได้ปลาคอใหญ่โตนึงนะมาพี่มาพี่ โอ้ยคนหน่อยมาถือมาดูถือมาได้บ่คนหน่อยอ่ะ
แม่เขา
สุกไปล่ะ
ต้องเอาแหง แต่ว่ามันสุกอยู่
ใส่ล่ะ
ดูตัวใหญ่จัง
หอมถ้วย ตัวใหญ่มาก
ปอดแม่ไข่บ่นั่น
ไข่
อบอบใบตอง
ตะไคร้ตะไคร้
ปลาคอปลาคออยู่น้านี่แม่อยู่สาอันอยู่ร้านนี่แม่
พ่อใหญ่โต้งเราใส่เบ็ดได้แล้ววะ
นั่นน่ะ
โอ้
พ่อเราใส่เบ็ดแล้ว
ตัว ใหญ่กว่าของผมอีกก็อยากอายเด้ของผมมาขึ้นหน่อยแต่ว่า ตัวผมมาตัวน้อยๆนึงแหม สุกไปละพ่อเอามาโอ้น้ำย่อยน้ำย่อย
สุกอยู่ท่านสุก
เต้เอา
เขาว่าเอาตองพันสี่หาสั้นพุ่นน่ะ
โอ้ เฮ็ดจังไดบัดนี้สิใส่ถุง
เอาเผาบัดนี้ก็สิใส่ถุง
โอ้ โอ้ใส่ถุง
ทอดปาก
เอาใส่ถุงเสียเมื่อกินขอนแก่น
แม่นจ้า
เอออดต่อไปคุณหลอยเจ้า
เอาเอากินไหม
จ้าจ้าเพราะเป็นหยังไม่เอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นนั่นมาเยี่ยมมายามแล้วเพิ่นสิห่อไปกินอยู่บ้านนำนะครับพี่น้องครับ
ไปเฮ็ดแปะซะว่าซะ
อันนี้คือผักสลัดนี่เตรียมไว้กินแม่นบ่แม่
บอจ้าซื้อมาฝากแม่เลยจ้า
อ๋อมาฝากอีแม่ติ
จ้าซื้อมาฝากแม่
ปลาควายใหญ่ได้ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้เอาเมื่อน้ำนี่ปัดโถพี่น้องขอนแก่นเฮาคือแน่นอนแต่ว่า เอาสนากาสิเข้าไปหาจานเฉินดอกกัน เพราะว่านัดจานเฉินไว้เอาปลาควายใหญ่ไปต้อนเล่า ขอบคุณพี่น้องทางขอนแก่นด้วยนะครับผมมาหาอีแม่มานี่ขอบพระคุณหลายๆครับผมเออขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคน
อันนี้หมอเขียดหน่อยได้นะ
หมูเขียดหน่อย
มุกเขียนหน่อยต้อนอีกดิ
ตอน
ตอน
โอ้ยมีแต่แนวต้อนเนาะ
ขันมาบ่อึดอยู่อึดกินได้จ้ะหลายโพด
อืมดีแล้วครับดีแล้วมาหาอีแม่เนี่ยสุดยอดแล้ว ทางนั้น อบหนูซิ่งให้อีกบัดเนี่ยเอาถ้าเอาหนูซิ่งพร้อมเนาะ
ถ้าซิมเนาะซิม
โอ้ถ้าถ้าผมซิ่งพร้อม โอ้ย
ไปกินก่อนนะ
ปิ้งปลาอีกได้บัดเฮ็ดจังไดนี่
กินไปไปกินหนึ่งละ
โอ้ติเออเอาเอาซะนะ ปิ้งปลากะสิห้อยเพิ่นน้ำพี่น้องขอนแก่นเฮานะครับนี่
แม่นครับ
จ้าร้อยได้กินหลายแล้วล่ะปลาเมื่อวานนี่เอเล่อยู่ นี่ก็ อบอบปลา อบปลาใส่ใบตองกล้วย ของอีพ่อต้น อีพ่อต้นเราจัดการเอง ทางนั้นก็สิมีทอดหนูซิ่งอบหนูซิ่งให้อีก อ้าวโอเคคลิปนี้ฝากแน่อีแม่เจ้าสิฝากช่องจะได้ก็แม่มาพี่มา
เอาว่าท่านได้เฮ็ดดอกแต่ว่า
บ่ทันเฮ็ดติ
สิปรึกษาลูก
มันมืดเออเอานี่
สิปรึกษาลูกอยากเฮ็ดอยู่เพราะว่าลูกหนีไปเมิดทุกคนก็บ่เห็นจักคนเนาะ
เต้ เออครับแม่
ก็อยากเห็นลูกอยากเรียน
แม่น บ่ยากบ่ยากคันอยากเฮ็ดก็คือมา
นั่นแหละ สิปรึกษาอาจารย์ลอยแล้วก็อาจารย์เฉิน
คัน จานเชิญในฐานะแข้งจานเชิญนี่ผู้อยู่ใกล้กับแม่เพราะผมไปเที่ยวไปเที่ยวมากันมาผมก็สิมาเฮ็ดซอย
แม่น นั่นล่ะ แม่น แม่นนั่นล่ะก็เลยว่าสิปรึกษาเบิ่ง
นะครับ
เลยว่าเฮาสิคิดซ่อง
ครับ ซื้อซ่องง่ายๆผมตั้งให้เลย
นะ
พ่อโต้งแม่ปี ซ้ำนี่ละ สั้นๆเลยพ่อโต้งแม่ปี
บ้านแพงเด้อ
อืมบ่บ่ต้องบ้านแพงก็ได้ช่องพ่อโต้งแม่ปีรักลูกมึงจ้ะ
อ่า เวลาคิดฮอดลูกก็สิได้เห็น
จ้า
นั่นนะ
รักนะพ่อโต้งแม่ปีเนี่ยข้าราชการพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาตั้งให้ก็ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาในช่องจัดร้อยก็ได้
จ้า
เดี๋ยวซื้อได้มวนซื้อได้คักเดี๋ยวเสียมาให้อีแม่ปีเป็นซื้อช่องเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอเคครับพี่น้องเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจังไดสิพาเฮ็ดกับจานเฉินให้จานเฉินพามาเฮ็ดนำ
จ้า
นะครับเปิดไร่ได้เปิดช่องเปิดหยังให้คุณแม่นะครับคิดว่าคือสิผ่านไว้อยู่ดอก
เจ้า จ้า
นะครับบ่เกิน สามสี่ เดือนดอกเนาะ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
ครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณสุดท้ายสุดท้ายปิดคลิปบัดเนี่ยนี่พี่น้องครับ ทอดหนูอีเมียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องว่าหันไปซิมแล้วละปลาคอพร้อม อันนี้คือของต้อนจาก
แม่ปี
แม่ปีให้พี่น้องทางขอนแก่นคุณพี่เพนนะครับผมยายพวงไปหาจัดเสียน้ำข่อยไป
หาให้ไปอยุติ
ไปไปน้ำกันนี่ละไม่เจ้าเสียไปใส่มาว่าหันไปไปไปน้ำกันไปน้ำกันนี่กำลังจะออกไปหาจันเฉินในส่งพี่น้องทางขอนแก่นแล้วก็ไปแล้วเฮาเนาะ
โอเคโอเค
ไปนั่งเรียนญี่ปุ่นครับผมไปหาเป็กบักสะจัดจักเป็กอ่าเสเลย
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปอีหลีแล้วเด้อไปอีหลีแล้วเด้อบัดนี้ไปแล้วเด้อจวดจวด
โอ้ยมาหาแม่จะได้ก็ได้ของหลาย